สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ยายจะมายำหอยนะ ยำหอยดองนะทุกคนหอยแมลงภู่ดองนะ ยายก็ไปซื้อสำเร็จรูปมาเป็นขวดนะ แล้วก็มีหอมซอย ขิงซอย ต้นหอมผักชี พริกขี้หนู แล้วถ้าใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปนะเพื่อนๆหอมหอมนี่ปอกเปลือกและล้างให้สะอาดนะทุกคน เพราะหอมส่วนใหญ่อะสังเกตดูมันจะมีลาดำๆนะเพื่อนๆ ลาดำๆอย่าไปกินนะ ไม่ดีมากๆเลย ต้องไปหาข้อมูลเอานะ แต่ยายรู้ว่ามันไม่ดี ยายไม่เคยนี่เลย ล้างทิ้งตลอดทั้งหอมทั้งกระเทียม ถ้าปอกเสร็จยายจะล้าง แล้วก็ขิงก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นฝอยนะ หรือใครจะไปซื้อขิงสำเร็จรูปจากตลาดก็ได้นะทุกคน แล้วก็ต้นหอมผักชีซื้อมาล้างให้สะอาดแล้วหั่นรวมกันเลยนะทุกคนไม่ต้องแยกหั่นรวมกันเลย มาดูวิธียายปรุงกัน มันจะว่ายากมันก็ไม่ยากนะยำหอยอะ่ะแค่เรามีหอยสำเร็จรูปมาก็ยำได้แล้ว แต่ว่าถ้าคนไม่เคยทำก็ดูนะ ถ้าคนที่เคยทำแล้วก็ ก็ผ่านไปได้นะเพื่อนๆ อาหารที่ยายทำไม่ยากทุกคน ง่ายๆ เตรียมเครื่องให้พร้อม แล้วก็ลงมือ ลุย ขั้นตอนแรกก็เปิดหอย มันเต็มนะทุกคนมันก็ล้นนะล้น เทลงไป แล้วแต่เพื่อนๆจะกินเลยนะเพื่อนๆ มันเทไม่ออกแล้วเอาตะเกียบตะเกียบเขี่ยออกมาเพื่อนๆ เขี่ยออกมา จะกินขนาดไหน เรารู้ใช่ไหมเราก็เขี่ยมาประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะแล้วก็ล้างขวดปิดฝาขวดที่แบบเออมันไหลย้อนมาเปื้อนนะนะทุกคน ปิดฝาเก็บไปแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่ขิงโรยลงไป แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ แล้วก็พริกลงไป พริกนี่ก็เหมือนกัน ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย แล้วก็โรยหอม ต้นหอมผักชีลงไป แล้วเวลาจะกินก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อนๆ แล้วถ้าใครชอบ เปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไป แต่ตอนนี้ยาย ยังไม่กินก็เลยยังไม่ผสมนะ พอเราเราทำนี้เสร็จ ใส่ไปทุกอย่างครบแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะทุกคน ใส่ทุกอย่างไปครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เสิร์ฟได้เลย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ หอยดองน่ากินไหมเพื่อนๆ ง่ายๆนะทุกคน แค่นี้เองเพื่อนๆ ก็เป็นหอยแมลงภู่ยำแล้วนะทุกคน หอยแมลงภู่ดอง ยำ <laughs> จะเรียกว่ายำเออ หอยแมลงภู่ดองนะทุกคน แค่มีขิง มีขิง มีพริกขี้หนู มีหอมซอย มีหอยแมลงภู่ดอง ก็เป็นมหอเอ่อหอยภู่ หอยแมลงภู่ดองถ้วยนี้แล้วนะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ